Classify มาแล้วซึ่งเป็นเทคโนโลยีแบบ20 ปีที่แล้วใช่ไหม
เดี๋ยวผมสอนวิธีโหลด mtool แล้วใช้แบบ
แต่ว่า
ง่ายๆรวดเร็ว
ตอนนี้เนี่ยไม่รู้เหมือนกันว่าลูกละล้านดอลลาร์หรือเปล่า
เนี่ยเข้า Google แล้วพิมพ์ว่า mtool เลย
จรวดแต่ละลูกนี่ก็คือแบบคอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่องใช่ไหมยิงทิ้งไป
กดเข้าในลิงก์นะ กดดาวน์โหลด
นะครับ ไม่รู้ว่าในยุคนี้เนี่ยเขาล่ากันยังไงเพราะว่าเรายังไม่เกิดสงครามแล้วก็เลยยังไม่มีใครได้โชว์ของนะครับ
อันนี้เป็นของ APK นะนี่อันนี้ เป็นของ APK โหลด 2 อันเลย
ก็หวังว่าจะไม่ต้องโชว์ของกันเงียบๆอย่างเงี้ยดีแล้ว
โหลดเสร็จ <coughs>
ปีนี้ 33 มีอะไรอยากจะบอกกับน้องๆเด็กๆอายุ24 ไหมคะ
โหลดเสร็จเราก็จะ ได้มาเป็นไฟล์อย่างนี้
ตอนมึงอายุ20มึงจะทำอะไรก็ได้มึงไม่ตาย
กดติดตั้งทั้งหมด 2 อัน
กูหมายถึงชีวิตมึงจะล้มลุกคลุกคลาน
แล้วก็ ไปเปิด
มึงจะลองทำธุรกิจมึงจะเจ๊ง
mtool ตัวสีขาว
มึง comeback ได้หมดเลยในอายุช่วงนี้มึงสบายมากมีตัวคนเดียวไม่มีภาระที่มึงต้องแบก มากมายขนาดนั้น ภาระที่มึงต้องแบกรับตอน20กับตอน30มันคนละขั้น
พอเปิดมามันจะมีให้อัปเดตแถวนี้นะ
ช่วงอายุ30 เป็นสอนให้มึงเป็นคนแบบว่า force มึงแบบเตะมึงเข้าสู่ adulthood
เห็นไหมที่ผมลาก ไปกดอัปเดตไป แล้วก็รอ
ความเป็นผู้ใหญ่แบบรับน้องแรงเข้าใจปะดังนั้นก่อนที่มึงจะโดนรับน้องที่อายุ 30เนี่ย
พอมันเสร็จแล้วเดี๋ยว มันอาจจะเด้ง ก็ให้รี ปัดทิ้งไป
มึงไปให้เต็มที่มึงอยากทำอะไรมึงทำ
แล้วก็ เข้าไปใน
เป็นช่วงเวลาที่มึงมีแรงมีกำลัง เงินอาจจะยังไม่ค่อยมีแต่ว่าเป็นช่วงชีวิตที่
ไฟล์นะ แล้วก็
คุ้มค่า
ของเกมของเราอ่ะ
สัสๆเก็บเงินให้ดี ถ้าเกิดเก็บเงินดีแล้วลงทุนดีอ่ะ
เกมของเรานี่กดเอ้ยไม่ใช่กดข้างหลัง
30สบาย พอ 30ฐานมันดีปุ๊บ40รวยเดี๋ยวนี้ชอบเห็นคนแบบเริ่มรวยกันตั้งแต่แบบ20ปลายๆเนี่ยโอ้โห
กดคัดลอกแล้วก็ ไปที่ mtool เกม
ผมเนี่ยประทับใจมากปลื้มมากปลื้มมากออกจาก
โอ้วางเลย วางเสร็จแล้วก็
comfort zone ตัวเองเถอะเพราะว่าเวลาตอนนั้นมันไม่กลับมาอีกแล้วมึงกินอะไรมึงไม่อ้วน
เข้าเกม
มึงแดก ไม่อ้วนเด็ดขาดกูแดกเหมือนเดิมน้ำหนักกูขึ้นทุกวันกินเหมือนเดิมไม่ได้ ร่างกายมึงไม่เหมือนเดิมแล้ว
เสร็จแล้ว ก็ไปที่เกม Library
โอ้โหร่างกายมึงไม่ต้องออกกำลังกายหนักกว่าเดิมต้องกินลดน้อยกว่าเดิมคือความสุขในชีวิตมึงไม่มีละตอน20กูคิดว่าปวดหลังอะไร30ตอนนั้นแหละ
แล้วก็ กด Start
กูเริ่มทำเสียง
แล้วก็
ที่กูเห็นพ่อกูทำตอนเด็กๆอ๋อ
<coughs> เมื่อกี้
โอ้แย่
จะมี mtool เนี่ยกดตรงนี้เป็นเพื่อเป็นตัวปรับแต่งแล้วตัวโกงนะ
มาจริง โอ้ shit
สามารถโกงเกมได้
bro แบบ
เรามาที่ Time Translation ก่อน
go back go back แล้วบางคนแบบไม่รู้ตัวเข้าใจปะ
ตอนแรกมันยังไม่มีให้กด
แบบ นะ
เลือกภาษาต้องกด
แล้วแบบเวลาที่เขาโดนนวดแล้วโดนกดแบบมารีดขาแล้วโดน
ปูพรมไปก่อน รอมันทำเสร็จอะ
แล้ว
เนี่ยพอมันขึ้น standby เสร็จแล้วก็ เลือกภาษาที่เกมมันเริ่มต้นมาให้ มีอันเนี้ยภาษาของเกมที่เริ่มต้นข้างนี้
สำหรับเนื้อหาหลักในวันนี้เราจะมาพูดถึงเรือ
ตรงนี้คือตัวแปร
ดำน้ำไททันใช่ไหมที่
ให้กดไป
นั่นแหละเพิ่งมีโศกนาฏกรรมแตกไปคือเขาลงไปสำรวจเรือไททานิกก็คือทุกคน
หาภาษาไทย แล้วก็เป็นตัว Bing
<laughs> คือน่าจะรู้ข่าวอ่านข่าวกันมาหมดแล้วแหละนะครับ
ตัวนี้มันอัปเดตมามี GPT แล้วแต่มัน
เอาเป็นว่าเรามาดูเหตุการณ์นี้แล้วเราก็จะมาพูดถึงเรื่องแบบว่า
ไม่รู้ว่าต้องทำไงนะ แล้วก็กด Start Translation ไป
เหตุการณ์นี้เนี่ยเราสามารถจะเรียนรู้อะไรกันน้ำตาลสูงดื่มแล้วมีแรงไปสู้สุลต่านในเรื่องของความความดัน
แล้วก็รอ ไม่สบายนิดหน่อย
คลายความกังวลจากการเปิดกาชามีขายที่ 7-Eleven และช่องทางออนไลน์ใช้โคคนในอ่าง
นี่ Status ดนแล้ว
เอาสิ
ก็กดไปที่แล้วเมื่อกี้
ถ้าเกิดว่าเราจะเริ่มเรื่องนี้เนี่ยมันจะต้องย้อนกลับไปที่
รูป เกมแล้วกดเข้าไป แล้วก็
ไททานิกอะคือไททานิกเป็นเรือลำใหญ่นะ
สามารถ
มันจมไปแล้วล่ะมันจมไปแล้วถ้าเกิดว่าอยากรู้
start screen หน้าจอได้นะโอเค
reference
เนี่ย
ไปดูหนังได้ใช่ไหม
บางอย่างนี่มัน
sensational มากหนังเรื่องนั้นนะครับแต่จริงๆแล้วซากเรือไททานิกเนี่ยนะครับมันจมลงไปนานแล้วในยุคไหน
แต่ในจอยเพย์มันจะไม่มีแปลให้นะพวก
ถ้าผมจำไม่ผิด
quest พวกอะไรเลย
12 ขอบคุณมากนะ ไททานิกจม 1912 แล้วก็เพิ่งเจอซากเนี่ยในยุค
อันนี้เป็นรูปภาพ
80 ปลายๆนะครับประมาณ 87 อะไรเงี้ยนะครับและเจมส์คาเมรอนผู้กำกับไททานิก
อันนี้ยังไม่รู้วิธีเอาฟอนต์ลง ใน mtool นะ
ก็ลงไปด้วยก็คือเขาสนใจเรื่องนี้มากๆนะครับเขาก็ทำการทำหนังเรื่องหนึ่งขึ้นมาซึ่งเขาก็ลงไปดูซากเรือจริงๆใช่ไหมแล้วเขาก็มาทำหนังจริงๆแล้วหนังมันก็ฮิตนั่นนี่นั่นก็คือภาพจำไททานิกของทุกคนไม่เกี่ยวอะไรกับเรื่องที่จะเล่าในวันนี้นะครับแต่ว่าหลังจากที่หนังไททานิกมันออกไปเนี่ยนะครับก็มีความสนใจในเรือไททานิกค่อนข้างเยอะเนาะแต่ว่ามันก็ไปค่อนข้างยากเพราะว่าไททานิกเนี่ยมันจมอยู่ใต้ทะเลประมาณระยะประมาณ4กิโลเมตรดำลงไปนะดำลงไป4กิโลเมตรซึ่งมันลึกอ่ะ ก็ไปยากนะครับก็จะมีแค่นักสำรวจทะเลลึกที่ไปได้เท่านั้นและหนึ่งในนักสำรวจทะเลลึกที่ไปได้ก็คือเจมส์คาเมรอนก็ผู้กำกับนั่นแหละทีนี้พอไททานิกโด่งดังเป็นพลุแตกแล้วเนี่ยนะครับคาเมรอนก็เอาตังค์จากการทำหนังไททานิกเนี่ยไปสร้างเรือลำใหม่นะครับเพื่อที่จะลงไปดูไททานิกอีกรอบหนึ่งเพื่อที่จะลงไปทะเลลึกอีกรอบหนึ่งนะครับ
กด Q นี่คืออะไรวะเนี่ย F2 F2 พวก frame rate ค่าตะค่า ESC AZ กดคลิกอย่างนี้ได้
จริงๆแล้ว ในเหตุการณ์ในซับไททันที่หายไปเนี่ยเราจะเห็นเจมส์คาเมรอนออกมาพูดค่อนข้างเยอะนะครับว่าเอ้ยมันอย่างนั้นอย่างนี้
ESC สมุดรายวันนะ พวก quest พวกอะไรมันแปลให้หมดอะ
คนถามว่ามึงเป็นผู้กำกับมึงจะรู้อะไร ไม่ใช่นะครับคือเจมส์คาเมรอนเนี่ยเป็นนักสำรวจทะเลลึกที่สามารถกำกับหนังได้นิดหน่อย
ถ้าบั๊กก็ เดี๋ยวผมแก้
<laughs> เขาลงไปเยอะ
เจอกัน